สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับมาที่ สวน ผลไม้นะครับ หอบเลยฮะขึ้นเขา ที่เมืองลับแลนะครับ หัวดงเมืองลับแลอุตรดิตถ์ ในแปลงนี้ก็นะครับก็จะมาดู แนวที่จะ เอ่อ มาเขาเรียกอะไรครับ วางดูแนวที่จะมาปรับปรุงเรื่องระบบน้ำ ในสวน หลากหลายครับ ทุเรียนก็เป็นทุเรียน พื้นบ้านนะครับ นี่ก็จะมี ที่จะปลูกที่มีปลูกใหม่ก็มีพวกมะปรางนะครับ มีมะปรางมีเงาะมีทุเรียนนะครับ มีมังคุด กระท้อน ตัวนี้ต้นใหญ่ๆนี่น่าจะ เป็น ดั้งเดิมนะครับ ดูแล้วเป็นลิ้นจี่นะครับ นู่นนะครับ ถึงยอดเขานู่นนะครับที่ตอนนี้กำลังตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า วัชพืชนะครับ ที่จะ ในใส่เรื่องระบบน้ำเข้าไป ลับแลนะครับ ทุเรียนยัง ยังมีลูกอยู่นะครับ ทุเรียนพื้นเมือง ตอนสูงๆนะครับก็มีลูกอยู่ นะครับเยอะพอสมควร ลูกไม่ใหญ่นะครับ แต่กลิ่น จะว่าไงดีครับคนชอบทุเรียนก็ว่าหอม เผอิญผม ไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยหรอกครับคือไม่ถูกกับทุเรียน ก็ต้อง ต้องว่าเหม็นนะครับ ก็ที่ ค่อนข้างชัน นะครับ ก็โดยธรรมชาตินะครับ เป็นภูเขา ฝั่งนู้นก็จะเห็นว่าแนว คนงานเริ่มเคลียร์วัชพืช ตัดต้นไม้ตัดหญ้านะครับ ครับ ก็จะปลูกทุเรียนนะครับ เข้าไป ที่เป็นเอกสารสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ที่ เป็นโฉนดนะครับ แถบนี้ ต้น มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ มีปัญหาเรื่องระบบน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อ เดี๋ยวก็ คงได้เข้ามาทำ เรื่องระบบน้ำนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ